สาเหตุที่ทางรัฐบาลนั้นมีการออกวีซ่าฟรีให้คาซัคสถานเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวนี้
ครับ
จำนวนมากขนาดไหนนะ
คาซัคสถานเคยเป็นส่วนหนึ่งของประเทศรัสเซีย
โซเวียตครับผม
ใช่ไหมโซเวียตรัสเซียใช่ไหมครับเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาว
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เขามี รายได้สูง
ครับ
นะครับเราก็ไปดูที่สถิติว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอย่างเช่นมาที่แถวแถวพังงาเนี่ยคาซัคสถานเนี่ย
อื
กราฟกำลังขึ้นมาก
มครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีเราดูด้วยว่ามีสายการบินบินตรงด้วย ใช่ไหมครับซึ่งก็ เป็น feeder system ที่ดีอยู่แล้ว นะครับถ้าเกิดตัวนี้ปัจจัยหลายๆปัจจัยเนี่ยก็บ่งบอกถึงว่าเขาอยากจะเข้ามาเที่ยวเยอะ
ครับ
ใช่ไหมครับเราเองเราก็เราเราเป็นผู้ที่เป็น high spender เพราะนั้นเราก็ประกาศเข้ามาอีกประเทศหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้วคงจะดูต่อไปว่าสามารถทำตรงไหนได้อีกอย่างเช่นรัสเซียเนี่ย
ครับ
เข้ามาอยู่ได้ฟรีได้สาม สามสิบวัน
ครับ
แต่ว่าประเทศรัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวอยู่นานมาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆท่านเองที่มาจากรัสเซียเนี่ยอาจจะอยากอยู่เกินสามสิบวัน
ครับ
ถ้าเกิดอยู่เกินก็ต้องบินออกไปใหม่ใช่ไหมตอนนี้เราก็อำนวยความสะดวกให้ให้เขาอยู่ระยะยาวได้
อืม ครับ
ใช่ไหมครับไม่ต้องบินไปบาหลีแล้วเกิดติดใจบาหลีแล้วไม่กลับมาประเทศไทยว่าไงอ่ะ
อืม
ใช่ไหมครับเป็นเป็นเรื่องของการทำงานลงรายละเอียดของเอ่อ
ครับ
หน่วยงานรัฐที่เราพูดคุยกันนะครับ
ครับ